ดิ่งพระสุธา โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปยังไง นี่ เอาให้ทัน เอาให้ทันเด้อเอาให้ทันเด้อ มาลองของแรงกับลมแรงแรง <laughs> ลมก็แรงครับเครื่องบินก็แรงมาดู 100%นะครับ โอ้ยมีสะดุด โอ้ยไปนู่นแล้ว สะใจสายแว้นไหม โอ้โห โอ้ย ดิ่งพระสุธาโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปยังไง นี่ เอาให้ทัน เอาให้ทันเด้อเอาให้ทันเด้อ นี่ฮะ สุดยอดเลย นี่ สวนลมนะครับเนี่ย แบตหมดแล้วโอ๊ย